สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำนายชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคมนี้มาดูกันว่าชาวมิถุนจะเป็นยังไงนะครับเรามาทำนายแบบกว้างๆกันนะครับ ไพ่ไปที่หนึ่งครับสำหรับชาวลัคนาราศี มิถุนนะครับได้ไพ่ Justice <laughs> มามาแต่วันเลยนะครับ Justice นะฮะ ใบที่สองครับได้ไพ่ อัศวินเหรียญ นะครับ ใบที่สามครับได้ไพ่ อัศวินอีกแล้วนะครับอัศวินดาบนะฮะแล้วก็ใบสุดท้ายครับได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะครับทั้งสี่ใบนี้เป็นสถานการณ์ของชาว มิถุนนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือน ธันวาคมนี้เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับชาวมิถุนนะครับในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยได้ไพ่ Justice นะครับก็หมายถึงการที่ชาวมิถุนเนี่ยมีแนวโน้มที่ต้องเข้าไป ตัดสินนะครับในเรื่องของ กระบวนการทำงานต่างๆหรือการเรียนการประเมินต่างๆนะครับมีโอกาสสูงที่จะได้ เรียกว่าอะไรอ่ะได้ มีคู่กรณีนะมีคู่กรณีมีการ เกิดการเปรียบเทียบการพิจารณากันนะครับถ้าคุณทำงานในระดับตำแหน่งที่เป็นหัวหน้างานนะครับตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรับบทบาทเป็นตามรูปเลยก็คือเป็นเป็นผู้ตัดสินนะครับเป็นผู้พิสูจน์ความจริงอะไรบางอย่างนะฮะ โดยเฉพาะไพ่ใบเนี้ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมนะฮะ บางคนเนี่ยเวลาพูดถึงความยุติธรรมเนี่ยจะนึกถึงแต่เรื่องการเป็นอะไรอะนักกฎหมายอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอันนั้นก็ถูกส่วนหนึ่งนะครับแต่ในชีวิตจริงเนี่ย อย่าลืมว่าคนที่มาชมคลิปนี้เนี่ยมัน คงไม่ไม่มีคนสักร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกใช่ไหมครับที่จะเป็น งานทางด้านกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ชาวมิถุนนะครับน่าจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าต้องเป็นผู้ประเมินผู้ตรวจสอบหรือตัวคุณเองเนี่ยจะต้องอยู่ในกระบวนการตรวจสอบประเมินนะครับมีการเปรียบเทียบกันมีการบางคนนะ ลืมพูดไปนะครับถ้าเป็นวัยเรียนเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะต้องไปแข่งขันหรือไปประกวดนะครับไปแสดงผลงานอะไรก็ได้นะครับแล้วก็มีการถูกตัดสินนะครับขณะเดียวกันคนที่มาชมคลิปนี้บางคนอาจจะไปเป็นกรรมการก็ได้อ่าอันนี้ตัวอย่างของการตัดสินนะครับเป็นกรรมการก็ได้บางคนอาจจะไงอ่ะ เป็นกรรมการในการประเมินการแข่งขันเป็นคณะกรรมการอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าหากคุณเป็นสายธุรกิจนะครับสายทำมาค้าขายเนี่ย มันน่าจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจตามที่จะวางแผนธุรกิจหรือการดำเนินการต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ จัดการเกี่ยวที่มันเกี่ยวข้องกับการ เปิดสาขา การยุบสาขา การโยกพนักงานนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าหรือเจ้าของธุรกิจนะครับ มีแนวโน้มที่จะต้องปรับแผนธุรกิจ ปรับแผนการค้าขายนะครับ บางคนอาจจะต้องโยกพนักงานไปอะไรอะไปสาขาอีกสาขาหนึ่งนะครับ เนื่องจากสาขานี้ ต้องการคนนะ ลดจำนวนพนักงานอีกสาขาหนึ่ง หรือมีการยุบสาขา หรืออาจจะมีการขยายก็ได้นะฮะ เป็นไปได้ทุกอย่างนะฮะ เป็นไปได้ทุกอย่างเลย มันก็เป็นกระบวนการที่แบบเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการบริหารงานหรือการทำงานที่พยายามรักษาเสถียรภาพนะครับ ของธุรกิจเราเอาไว้นะครับ บางคนถ้ามันไม่ดีอ่ะ มันถ้ามันไม่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นการทำให้มันดีขึ้น เสถียรภาพขึ้นนะครับ บางคนธุรกิจที่เราดูแลอยู่เนี่ย มัน มันดีเออ มันดีแล้วมันเติบโตเนี่ย คุณอาจจะต้องขยายสาขารับพนักงานเพิ่ม แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณวางแผนในการตัดสินใจจาก จากเนี้ย จาก Justice ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมาโยงถึงเรื่องของการหาเหตุหาผลนะครับ หาความเป็นจริง หาความเป็นไปได้ในการที่เราจะบริหารจัดการนะฮะ ถ้าเป็นสายข้าราชการผมก็ยังให้น้ำหนัก น้ำหนักอันแรกอยู่อาจจะเป็นผู้ตรวจสอบผู้ประเมินอะไรบางอย่างนะครับ ประเมินการทำงานพนักงาน หรือว่าเป็นกรรมการในการตัดสินพนักงานอะไรบางอย่าง ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะ เปลี่ยนไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ บาง บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินเรื่องความประพฤติของพนักงานนะครับ เช่น พนักงานเกเร ก้าวร้าว ทำงานไม่ถูกระเบียบ หรือมีคดีพิพาทต่างๆนะฮะ ด้านดีก็มีนะครับ ด้านดีก็อาจจะเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเป็นกรรมการที่จะประเมินนะครับ เกี่ยวกับการให้โบนัสพนักงานว่าคนไหนทำงานดี คือมันมีเรื่อง เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์อะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมิถุนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้เยอะ ถ้าคุณทำงานมานาน ทำงานอยู่ในระดับที่เป็นผู้ประเมินคุณจะรับบทบาทเป็น Justice นะครับ แต่ถ้าคุณยัง ยังไม่ถึงจุดนี้ คุณอาจจะเป็นผู้ที่ถูกประเมินก็ได้นะฮะ แต่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่ามันเป็นไพ่ค่อนข้างดีหมดเลยนะ ชัดเจนครับ ถ้าคุณชาวลัคนาราศีมิถุนที่มาชมคลิปนี้แล้วถูกประเมิน ประเมินตามศักยภาพความสามารถของคุณเลยครับนะ ซึ่งจากหน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าคนที่มีลักษณะการทำงานที่เห็นภาพชัดอะเพราะคุณมีไพ่ไพ่เหรียญสองอัน ไพ่ดาบหนึ่งอันนะครับ แต่ดาบอันเนี้ยเป็นอัศวินดาบก็คือ ถ้าหากชาวมิถุนเป็นคนที่ active เนี่ยสังเกตเลยฮะเป็นไพ่ม้า นะฮะเป็นอัศวินเป็นม้าเป็นคนที่มีการเคลื่อนไหวอะ movement เป็นคนที่มีความ active กระตือรือร้นในการทำงานเห็นจริงนะ หรือ <laughs> อีกมุมหนึ่งนะก็คือเป็นคนที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาคือเวลาที่เราทำงาน ออก action อ่ะเจ้านายเห็นคนประเมินเห็นเอออันนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็ผมจะพูดว่าเป็นเรื่องดวงส่วนหนึ่งก็ได้นะครับคือบางทีบางคนเนี่ย ตั้งใจทำงานนะ ตอนขยันทำงานอุ้ยทำงานมากเลยเจ้านายไม่เห็นนะฮะ บางทีอีกคนนึงมาทำงานน้อยกว่าเราไปครึ่งนึงแต่เจ้านายเห็นแล้วบอกว่าอุ้ยขยันอันนี้ก็มีนะมันมันก็คือโลกของความเป็นจริงนะฉะนั้นเนี่ยผมก็ชาวมิถุนเนี่ยเป็นคนราศีธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับชาวมิถุนที่การทำงานในเดือนนี้จริงๆมันโยงมาจากอดีตที่ผ่านมาด้วยมีความ active มีความกระตือร้นเห็นภาพนะครับมีมี action อ่ะมีการทำงานที่ดีเนี่ยคุณจะได้รับการประเมินผลงานที่ดี นะฮะอ่าอันนี้ถ้าเป็นคนเป็นผู้ถูกประเมินนะ สองนะครับนอกจากการทำงานที่เห็นภาพชัดเจนแล้ว ผลประกอบการนะวันนี้ผมจะพูดเน้นในเรื่องของธุรกิจสักนิดนึงนะครับธุรกิจการค้าชมชมกันดูนะครับชาวมิถุนที่ทำงานด้านเกี่ยวกับธุรกิจการค้าขายอะไรพวกนี้ ถ้าคุณทำ สมมุตินะคุณเป็นเซลล์คุณทำยอดขายได้เยอะคุณปิดปิดโปรเจกต์การทำงานอะไรที่ทำให้เกิดกำไรได้เนี่ยคุณได้โบนัสแน่นอนโบนัสเยอะพอสมควรเลยแหละนะครับแต่ไม่ถึงขั้นแบบ โอ้ยอะไรอะ ลาออกไปตั้งตัวอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่ามันยังได้เป็นเลเวลที่ queen นะก็คือยังไม่ไม่ได้แบบ ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็น่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจากจากจากในเรื่องดีๆนะฮะก็น่าจะได้สักแปดสิบนะฮะมีในเรื่องของ ไพ่เนี่ยบ่งบอกเรื่องของความเวลได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะฮะบางคนอาจจะได้โชคลาภได้การเงินจากผู้หญิง นะครับที่ อายุประมาณสามสิบกว่าๆขึ้นไปอ่ะนะเออ มีแนวโน้มสูงนะครับแล้วก็ได้จากผู้ชายวัยทำงานนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำงานเป็นทีมนะครับในเดือนนี้เนี่ยพยายามลองโฟกัสนะครับ character จากหน้าไพ่นะก็เป็นคนที่ ผู้ชายนะวัยทำงานหรืออาจจะเป็นวัยรุ่นตอนปลายก็ได้แล้วก็เป็นผู้หญิงวัย วัยทำงานนะฮะหรืออาจจะเป็นวัยที่เรียกว่า มั่นคงอ่ะน่าจะสักประมาณเลขสี่เลขสามเลขสี่นะฮะก็เป็นไปได้นะจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการหารายได้ของคุณนะเรียกได้ว่าเดือนนี้คุณจะมีการทำงานที่ active กระตือรือร้นเป็นการตรวจสอบการประเมินนะครับซึ่งเป็นการประเมินที่เห็นผลจริงนะฮะใครที่ทำงานสาย สายแบบ พิสูจน์ความจริงอ่ะกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการประเมินความดีความชอบโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็คนที่เกี่ยวกับวางแผนการบริหารงานก็จะโดดเด่นในเรื่องของการปรับกลยุทธ์ปรับแผนและนำไปใช้จริงนะฮะ ถ้าเป็นสายค้าขายนะต้องเดินทางฮะมีไพ่มาต้องเดินทางต้องไม่หยุดนิ่งนะฮะต้องเดินทางไปไปมาเดินทางติดต่อลูกค้าเดินทางติดต่อคู่หุ้นส่วนธุรกิจหรือเป็นตัวกลางก็ได้นะครับโชคลาภจากการเสี่ยงครับ ขอให้โฟกัสที่เรื่องของยานพาหนะนะครับยานพาหนะการเดินทางการไปเจออะไรอะที่พักอาศัยก็ได้นะฮะดูเหมือนว่าเดือนนี้จะพอมีโชคลาภอยู่บ้าง นะฮะ อ่ะมาดูกันนะครับชาวมิถุนจะมีโชคลาภยังไงใครจะให้โชคหรือ คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีลัคนาราศีอะไรกันนะฮะ ถ้าได้วันก็บอกวันนะครับลองมาดูเสี่ยงทายว่าชาวมิถุนจะได้ โชคลาภหรือเกี่ยวข้องกับใครบ้างนะครับจับด้วยไพ่สามใบใบที่หนึ่งนะฮะ ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สามครับ มาดูกันว่า ชาวมิถุนจะเจอใครในเดือนนี้นะครับ เกิดวันอังคารนะครับมาร์สนะครับวันอังคารนะฮะ เกิดวันพุธนะครับเกิดวันพุธนะฮะเกิดวันพุธวันอังคารนะฮะ เกิด ลัคนาราศีหรือราศีพฤษภนะครับ สามลักษณะนี้ก็จะเป็นคนที่เราเกี่ยวข้องด้วยอาจจะเป็นคนที่ให้ผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองหรือติดต่อเรื่องงานหรือให้โชคลาภก็ได้นะครับก็ถ้าชอบกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ช่อง madutarot แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวต่างๆนี้ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ